สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับลูกสาวชาวสวนชาวนาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปเก่าเนาะ เฮาก็สิมาเก็บยางขายค่ะ นี่ค่ะ แม่ก็สิเป็นคนจกไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ สิมี มื้อนี้ได้คนงานมาพร้อมค่ะ มาสองคนสามคนกับคนงานคือเก่า ตื่นแต่ตี 3 ค่ะ บ่ได้เว้าหลายยายห่าง มื้อนี้ก็พากันกินกาแฟแล้วออกมาโลด แม่เพิ่นก็สิจกวางไว้ วางไว้จั่งซี้ แล้วน้องเพิ่นก็สิยู้ล้อเก็บนำก้นค่ะ ส่วนเฮาก็สิเป็นคนยัดอยู่เทิงรถเนาะ ส่วนยางนั่นบ่เหม็นค่ะ <laughs> เว้าอันคือเก่าเนาะ บ่เหม็นบ่หยัง จกแล้วเฮ็ดแล้วอาบน้ำไปเฮ็ดงานก็บ่ติดมือติดตีนค่ะ บ่เป็นหยัง นี่ค่ะ เฮาก็สิ ต้น ATM เฮาช่วงนี้ก็แล้งแล้ว ออกบ่หลายค่ะ ยางสี่มีดค่ะ แต่ว่ายังสิไปขายสดค่ะมื้อนี้ ยังบ่มีลาน แต่ว่าต้องใช้หนี้แล้วเนี่ยค่ะ เพิ่นก็สิเอามาขนขึ้นให้ เฮาก็สิยัดยัดยัด เทิงถ่ายวิดีโอเทิงยัด อีแม่ว่ามันสิแล้วง่ายอยู่บ่ล่ะ ว่าซั่น ยัดแล้วก็สิเป็นเวลาตี 5 กว่าๆ เกือบ 6 โมงพอดี อันนี้ก็สิพากันกลับบ้านแล้วค่ะ ทางลงสวนค่ะ เมื่อก่อนนี่เป็นทางที่ยากแฮง แต่ว่าอีพ่อเพิ่นมาแปลงแล้ว อันนี้ก็สินี่ค่ะ ภาพเก่าเห็นบ่ กอหน่อไม้กอเก่าที่มาปีนรอบนั่นล่ะ ตะกี้ทางมันยากแฮงค่ะ มันก็ขาดๆ มาก็ยากๆ ต้องมีคนมาเบิ่งทางให้ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วก็ไคแหน่ แล้วก็ตั้งกล้องไป ขับรถไป อีแม่ว่ายามใดมึงสิขึ้นมา อันนี้ดันโนนขึ้นมาค่ะ ขอบคุณน้องเพิ่นหลายๆ ที่เพิ่นอนุเคราะห์ถ่ายคลิปให้ตอนขึ้นมาค่ะ อย่างน้อยๆ หนึ่งก็อยากอ้างคนเนาะ เพิ่นว่า อีแม่ว่าบ่แม่นอ้างเด้อค่ะ แต่ว่าอยากมาเว้าให้ฟังว่าวิถีชีวิตชาวสวนยางเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ ตื่นแต่เช้าเข้าสวน หลังจากที่นี่ค่ะ เอามาลานยางสดนี่ มันอยู่คนละหมู่บ้านค่ะ ห่างกัน 20 กิโลเนาะ ระยะทาง มาฮอดเพิ่นก็สิชั่งให้โลด ราคายางเพิ่นก็ให้ 24 บาท ทั้งหมดได้สี่สอบค่ะ นี่ กะยังเว้าคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ สวนยางเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดคืองามคือเด้งดึงแท้ การผสมน้ำกรดยังบ่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าสัญญาอยู่ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่ง มันฟ้าวแต่ละมื้อก็ฟ้าวกรีดยางฟ้าวไปเฮ็ดงานค่ะ ได้ 454 กิโล เว้าหลายคือหลายเนาะ สี่กระสอบค่ะ สอบละ 100 กว่าโลนิดๆ ค่ะ ก็พอได้จ้างคนงานเนาะ ไปซอยเจ้าของยามเก็บ จ้างเจ้าของไปเฮ็ดเวียก พอได้ไปใช้หนี้ นี่ล่ะค่ะ ก็ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ด พอได้ใช้หนี้ใช้สินเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อ